ในเดือนเมษายนถือว่าเป็นเดือนที่ดีที่สุดเดือนหนึ่งของชาวลัคนาราศีสิงห์เลยทีเดียว เพราะมีปรากฏการณ์ที่ทุกคนก็รู้จักกันดี นั่นคือสงกรานต์ที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เองทำการโคจรย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งมหาอุดทำให้กำลังของดาวอาทิตย์สูงส่งมากที่สุดในรอบ 12 เดือน และณจุดที่ดาวอาทิตย์โคจรสถิตอยู่นั้นเรียกว่าเป็นเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของความสุข ความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จ ในปีนี้ดาวอาทิตย์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 14 เมษายน เวลา 4:30 น.เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นประจวบเหมาะกับดาวพฤหัสบดีหัวหน้าฝ่ายสุภเคราะห์หรือเป็นพระเคราะห์โชคใหญ่ ก็กำลังโคจรได้ตำแหน่งปัสสาวทศเกณฑ์คือเป็นองค์เกณฑ์ให้คุณกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากอีกดวงหนึ่ง ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนแห่งผลบุญอานิสงส์และคุณงามความดีต่างๆที่จะมาส่งผลโดยตรงกับชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะณเรือนกัมมะนี้เองนอกจากจะหมายถึงเรื่องกรรมดีแล้วยังเป็นจุดที่จะส่งอิทธิพลกับดวงชะตาโดยตรงเนื่องจากเป็นจุดที่โคจรอยู่กลางศีรษะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวพฤหัสบดีเป็นคุรุเทพเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาที่จะนำทางชีวิตไปสู่ความก้าวหน้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานตามความหมายของเรือนกัมมะ และดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสบดีเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งตีความหมายรวมกันแล้วก็หมายถึงเรื่องของการเกิดใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีดาวมฤตยูที่ในด้านของการให้คุณก็เป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่า ส่วนดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวศุกร์ครับตลอดทั้งเดือนเมษายนได้โคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดเป็นตำแหน่งที่ทำให้ดาวศุกร์มีความสุขสว่างมีพลังเช่นเดียวกันกับดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานครับเราจึงสามารถตีความหมายเข้าสู่หมวดแห่งการงานที่เกี่ยวกับกิเลสของคนยกตัวอย่างเช่นการเงินเครื่องประดับของหอมดนตรีการแสดงการบันเทิงอาหารและเครื่องดื่มการท่องเที่ยวงานบริการงานที่ให้ความสุขความสบายกับผู้คนงานต่างๆเหล่านี้ใครที่ทำอยู่แล้วจะมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าสายอาชีพอื่น และลักษณะงานก็จำเป็นจะต้องเป็นงานที่ทำหมดไปเป็นชิ้นๆด้วยนะครับตามความหมายที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนมรณะหรืออีกความหมายหนึ่งก็จะเกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างที่แดนไกล ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีการจัดส่งสินค้าหรือบริการจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง หรือคนที่ติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือคนที่ทำงานในบริษัทต่างชาติ ในเดือนเมษายนที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์โคจรได้ตำแหน่งที่มีพลังอันสูงส่งนะครับ เป็นช่วงที่จะต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลัก การที่เกิดปัญหาและรอคอยความช่วยเหลือจากผู้อื่นนั้นอาจจะเป็นการล่าช้าเกินไปนะครับ เพราะดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือกำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งนิจเป็นตำแหน่งท่านที่สนใจสะเก็ดดาว ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลหนึ่งเดียวที่ล่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้า มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าใครที่ได้ครอบครองแล้ว จะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและบ้านเรือน แถมยังดึงดูดโชคลาภป้องกันพลังด้านลบอำนาจเร้ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลต่างๆ ท่านที่ต้องการเช่าบูชาสะเก็ดดาว หรือสนับสนุนช่องของอาจารย์ณกร ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับแห่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลัง ถึงแม้ว่าจะช่วยเหลือเจ้าชะตาได้ ตามความหมายที่โคจรอยู่ณตำแหน่งที่หนุนดวงชะตาในเรือนวินาศก็ตาม การตั้งเป้าหมายที่จะให้คนอื่นมาช่วยเหลือสนับสนุนกับบางเรื่อง ถือว่าจะได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ จะสามารถช่วยเหลือพึ่งพากันได้สักระยะหนึ่ง มาดูเรื่องการเงินและสินทรัพย์ของชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างครับ ดาวพุธเป็นพระเคราะห์ที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ อีกทั้งยังควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอีกด้วย ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เมษายน ดาวพุธยังคงโคจรเล็งกับลัคนากุมอยู่กับดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริ พระเคราะห์คู่นี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน และสำคัญอย่างยิ่งครับ ด้วยอิทธิพลที่ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ หมายถึงอุปสรรคปัญหาหรือหนี้สินต่างๆ ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยว ในเรื่องของการกู้ยืมเงินหรือการเซ็นค้ำประกันใครนะครับ ต้องมีความละเอียดรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย เพราะนอกจากดาวพุธที่โคจรกุมอยู่กับดาวอริ หลังจากวันที่ 11 เมษายน ตั้งแต่เวลา 15:15 น.เป็นต้นไป ดาวพุธก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีไปกุมอยู่กับพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูอยู่ดี การดำเนินการเกี่ยวกับเอกสาร การทำสัญญา การตกปากรับคำเกี่ยวกับเรื่องสำคัญหรือเกี่ยวกับสิ่งที่มีผลประโยชน์ ควรจะมีสติควบคุมให้มาก แต่ในด้านที่ดีครับทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสได้รับโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกล เกี่ยวกับเรื่องของความรักครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังคงต้องระมัดระวังความขัดแย้ง หรือเข้าใจผิดกันระหว่างคนรัก อันมีสาเหตุมาจากเรื่องของเงินเงินทองทองหรือผลประโยชน์ภายในครัวเรือน แต่สำหรับคนที่กำลังโสดไร้คู่นะครับ ก็ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่จะเริ่มต้นคบหากับใครเป็นจริงเป็นจังนะครับ เพราะดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในเรือนแห่งความรักแบบนี้ ทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นดวงพินทุบาท เป็นจุดที่จะทำให้พลังงานเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นอ่อนด้อยลงไป เว้นเสียแต่ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธาตุลมนะครับ ซึ่งเข้ากันได้กับลัคนาราศีธาตุไฟของชาวลัคนาราศีสิงห์เอง คนที่มีลัคนาราศีธาตุลมก็ได้แก่ลัคนาราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน เรียกได้ว่าเป็นธาตุซึ่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับ เพราะถ้าหากที่ใดมีลมแล้วก็จะช่วยพัดโหมเอากำลังของไฟให้ลุกโชน และกำลังของไฟซึ่งมีความร้อนก็จะทำให้อากาศโดยรอบเกิดการเคลื่อนไหวและเกิดพลังของลมนั่นเอง เรื่องของความรักหรือการเข้าหุ้นร่วมทุนในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะพิจารณาดูจากเรือนปัตตนินี้เอง ก็จะเป็นที่มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ ว่าผู้เฒ่าผู้แก่มักจะนำดวงหนุ่มสาวมาผูกดวงชะตาดูลัคนาของคนทั้งคู่ ว่าสามารถเข้ากันได้มากน้อยเพียงใด หรือมีความขัดแย้งกันเรื่องใดบ้าง มาในปัจจุบันหลักนี้ก็จะใช้กับคนที่จะเข้าหุ้นร่วมทุนกันได้ด้วยนะครับ เพราะการที่ลัคนาเข้ากันได้ก็ถือว่าจะดำเนินธุรกิจไปได้อย่างราบรื่น และเอื้อผลประโยชน์ต่อกันได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าหากตกในจุดที่เรียกว่าทุสถานภพต่อกัน คือเป็นอริมรณะวินาศ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะข้ออีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็คือพระเกศนั่นเอง ที่โคจรกุมอยู่กับลัคนาไปตลอดทั้งเดือน พระเกศเป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคลื่นความถี่ในด้านที่ดีนะครับ ที่ว่าในด้านที่ดีนี้เพราะว่าดาวเจ้าเรือนที่พระเกศโคจรสถิตอยู่คือตนุลักษณ์ คือดาวอาทิตย์ได้โคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดมีกำลังอันสูงส่ง พระเกศก็จะช่วยส่งเสริมกำลังของดาวอาทิตย์ให้เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติได้ด้วย วิถีชีวิตโดยรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปสัมผัสรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย หากได้ทำบุญสร้างกุศลครั้งใดนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์ก็ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านทั้งหลายเหล่านี้ด้วย วิธีการแบบนี้จะเป็นตัวเปิดรับคลื่นความถี่พลังงานในด้านที่ดีเข้าสู่ชีวิตได้เป็นอย่างดี และพลังงานจากดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็จะมีความสืบเนื่องกับการสร้างกุศลที่เกี่ยวกับแสงสว่าง ยกตัวอย่างเช่น การจุดประทีปบูชาคุณของพระหรือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ หรือทำบุญเกี่ยวกับหลอดไฟฟ้าหลอดนีออน ค่าไฟฟ้า การศึกษาพุทธประวัติ และหมั่นรำลึกนึกถึงคุณของพระปางถวายเนตร ซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ไทย เป็นพุทธานุสติ การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 6 รูป ซึ่งเป็นกำลังของพระอาทิตย์ หรือแม้กระทั่งการให้สติปัญญากับผู้คนที่กำลังประสบปัญหา เป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิต ก็ถือว่าเข้าอยู่ในหมวดนี้เช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์แนะนำไปแล้วนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องทำครบทุกอย่างก็ได้สามารถเลือกทำได้ตามความพร้อมของตนเองโดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเองเป็นหลัก เมื่อได้ทำแล้วนะครับก็ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน และกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบเป็นพยาน ในท้ายนี้ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญทั้งหลายที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ประพฤติปฏิบัติตนมาดีแล้วจงมาส่งผลให้ประสบพบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอำนาจเลวร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ